Have fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
Good morning, ladies and gentlemen. You are listening to NURADIO FM 107.25 MHz right now. Welcome to Have Fun with Thai. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทยนะคะ I'm Anusa Suwan Pratet from Center of Thai for Foreigner, Faculty of Humanities, Naresuan University. I'm back to see you again this Saturday morning. สวัสดีค่ะ ดิฉันออนอุษาสุวรรณประเทศ จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างประเทศ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งในเช้าวันเสาร์นี้นะคะ Have Fun with Thai is a radio program designed for all foreign listeners who are interested in learning Thai. Let us be a part of the development of your Thai. รายการ Have Fun with Thai หรือสนุกสนานกับภาษาไทย เป็นรายการวิทยุที่สร้างขึ้นสำหรับผู้ฟังชาวต่างประเทศที่สนใจเรียนภาษาไทย ขอให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทักษะภาษาไทยของท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ Our topic today is still about the tone in Thai. และหัวข้อเรื่องในวันนี้ก็ยังจะคงเกี่ยวข้องกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยค่ะ Last week I talked about five tones in Thai. Do you still remember? Thai has five tones, which are mid-tone, low tone, falling tone, high tone, and rising tone. For example, mid-tone, กา low tone, กา falling tone, กา high tone, กา rising tone, กา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดิฉันได้พูดถึงวรรณยุกต์5เสียงในภาษาไทย ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมี5เสียงนะคะ ได้แก่ mid tone หรือเสียงสามัญ low tone หรือเสียงเอก falling tone หรือเสียงโท high tone หรือเสียงตรี และ rising tone นะคะ หรือเสียงจัตวานั่นเองค่ะ ลองออกเสียงตามนะคะ Repeat after me. กา กา ก้า กา กา Again, please. กา กา ก้า กา กา So you know that Thai language has 5 different tones. However, a word can have more than one tone. This is because each syllable can have a different tone. For example, the word what อะไร has a low tone a and the middle tone ไร อะไร ทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่าวรรณยุกต์ไทยมี5เสียงที่แตกต่างกัน แต่ถึงอย่างนั้นคำคำหนึ่งอาจจะมีเสียงวรรณยุกต์มากกว่า1เสียงก็ได้นะคะ และที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าคำหนึ่งคำอาจมีหลายพยางค์ยังไงล่ะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไร มี2พยางค์ พยางค์แรกออกเสียงว่าอะ เป็นเสียงวรรณยุกต์เอก ส่วนพยางค์ที่สองออกเสียงว่าไร เป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญ ต่อไปดิฉันจะยกตัวอย่างคำหลายพยางค์และสาธิตการออกเสียงคำเหล่านั้นให้ถูกต้องตรงตามเสียงวรรณยุกต์นะคะ I will show you words that you might hear very often. This is สวัสดี จะขอยกตัวอย่างนะคะคำที่ทุกท่านเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันมากๆคำหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดี is three syllable words pronounced สวัสดี สวัสดีเป็นคำหนึ่งคำที่มี3พยางค์ออกเสียงว่า สวัสดี The first syllable สะ has low tone. พยางค์แรก สะ เป็นเสียงวรรณยุกต์เอก The second syllable วัด also has low tone. พยางค์ที่สอง วัด ก็เป็นเสียงวรรณยุกต์เอกเช่นเดียวกันนะคะ And the last syllable d has mid tone. และพยางค์สุดท้าย d เป็นเสียงสามัญ So this word pronounced สวัสดี ค่ะ และคำนี้ออกเสียงว่า สวัสดี Repeat after me. ออกเสียงตามนะคะ สวัสดี Again, please. ออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ สวัสดี สวัสดี is the way to say hello in Thai. สวัสดีคือคำที่ใช้กล่าวทักทายในภาษาไทยนะคะ The visitors should say สวัสดี followed by the appropriate finishing particle or the ending word to make it polite. เราควรกล่าวคำว่า สวัสดี แล้วตามด้วยคำลงท้ายที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดความสุภาพนะคะ For example, ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ is for a man. สำหรับผู้ชาย ใช้คำว่า ครับ สวัสดีค่ะ for a woman. ส่วนผู้หญิงจะใช้คำลงท้ายว่า ค่ะ The ending word or the particle ครับ has high tone. คำลงท้ายครับ ออกเสียงวรรณยุกต์ตรี While the particle or the ending word ค่ะ has falling tone. คำลงท้าย ค่ะ ออกเสียงวรรณยุกต์โทนะคะ Then repeat after me. ออกเสียงตามนะคะ ครับ ครับ ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Again, please. ออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ One more. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ So, for today, time's up. Thank you for your attention. I hope you are enjoy the lectures from Have Fun with Thai. You can check out the previous episode of Have Fun with Thai at YouTube. Search for NURADIO and then click playlist, and all the talk of Have Fun with Thai are there.
ค่ะ และวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรานะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และสนุกสนานกับรายการ Have Fun with Thai หรือสนุกสนานกับภาษาไทยของเรานะคะ ท่านผู้ฟังที่สนใจสามารถ Search YouTube เพื่อย้อนฟังตอนต่างๆ ของรายการสนุกสนานกับภาษาไทยได้ โดยค้นหาคำว่า NURADIO ใน Google นะคะ แล้วกด Playlist ก็จะพบกับรายการสนุกสนานกับภาษาไทยของเราได้ทุกตอนตั้งแต่ตอนแรกมาเลยค่ะ See you again next Saturday. Goodbye. และพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ